And long you know long.
ตักใหม่ตักใหม่
ตัก อันนี้ short
Short.
Long, yes, long.
Where is everyone, guys? Hey, smile to the camera. You'll be the model in my YouTube channel.
Oh,
How do you feel about that?
embarrassed.
About that? Smile. Feel good?
สนุก
สนุก สนุกแปลว่าอะไร ภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่น楽しい
ฮะ
楽しい
ทาโนชิ
楽しい
ทาโนชิอิ
い
ทาโนชิอิ
楽しい
ทาโนชิอิ
ใช่
ทาโนชิอิ ทาโนชิอิ
楽しい楽
Can you make yourself your your face ทาทาโนชิ
楽しいた
ทา
の
โนชิ
い
อิ Make your make your face like that. Yeah.
あ楽しい
<laughs>
Yeah. One more time.
You look like the real chef. How many Michelin star do you have?
How many?
Michelin star.
Uh, five.
<laughs>
เช็ดหน้ากล้องก่อน
มันไม่เห็น
ถ้าแผ่นเท่านาโอโตะสองครึ่ง
หอยครับ วันนี้จะทำหอยทอดครับ
คงเต็มเลย
นี่คือหอยครับ นี่คือหอยน้อย
พี่เอต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่รู้จะว่าอะไร
muscle
อันนี้ล่ะ เท่าไหร่
two ถ้าถ้าแผ่นใหญ่เท่านาโอโตะก็
two
two ถ้าแผ่นเล็กแบบปอก็ one
two ครึ่ง
one and half
one and a half
yes.
แล้วทำไงต่อ คนคน
And คน
mix together ครับ หอยทอดภาษาอังกฤษว่าไงอ่ะ fry หอย หอยอันนี้มันเรียกว่าหอยอะไรนะ
มันเขียนว่า mussel
mussel
เออ
หอยลาย
หอยแมงภู่ หอย แมงภู่
mussel mussel like like the mussel
No, no mussel.
มันติดปอหรือเปล่าพี่ลืม ปอปอลง YouTube พี่ได้ไหม
ได้ โอ้ยแตกแล้วพี่โจ
ขออนุญาตแล้วนะครับแต่ว่าถ้าได้เงินนี้พี่ไม่แชร์นะ
พี่โจเราต้องพลิกอีกไหมหรือไม่ต้องแล้ว มันแตกแล้วพี่โจ
ได้ได้ไม่เป็นไรครับบางบางที่ก็ทำเป็นแบบชิ้นๆมาให้เลย
อ๋อที่เขาสับสับสับนั่นบอก
ใช่ใช่ครับ
ขอเป็นแบบสับสับด้วยนะ
ได้ได้
แบบคนอื่นเหรอ
ไม่แบบ
มันไม่สับนะนี่มันเละแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แบบเขาจะผัดผักแบบ
อ๋อ
อ๋อเราต้องกลับด้านด้าน
พี่รู้สึกว่ามันมันฉ่ำมาก
อ๋อคือปอต้องกรองนานๆนะครับ
เดี๋ยวพี่ลง YouTube แล้วพี่แท็กช่องไปนะ
ได้ ช่องแมวอะนะ
ช่องแมว แล้วว่าจะไลฟ์ไหมไลฟ์ดีไหม
ได้ได้
ไลฟ์ทำผัดไทย
พี่คะวันหนึงคิดถึงพี่จิ๊บมากเลยทำขนมลืมซื้อแล้ว